ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับวิถีหนีเที่ยวอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านของเราอีกเช่นเคย แต่กิจกรรมวันนี้เราจะมาแบบสายหวานๆนะคะ นั่นคือ แท่แนนเราจะมาทำบัวลอยกับลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งจากประเทศ ประเทศอะไรก็ช่างมันนะคะ เพราะว่าก็ลืมไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมานวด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 เพื่อเพิ่มพลังเพิ่มพลังให้กับพวกเรา เอ้ยไม่ใช่ละค่ะ เราจะมานวดแป้งแล้วก็ปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ สีพาสเทล โดยก็ได้รับการ request มาจากสาวน้อยนะคะ สาวน้อยบอกว่าอยากได้สีส้มแล้วก็สีม่วงนะคะ เราก็เลยจัดไปเลยค่ะ ให้นางได้ทำนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ต้มแป้งนะคะ รอแป้งลอยตัวขึ้นมาสีสันน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ไข่ลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมชิมแล้วอร่อยมากดูจากหน้าตาคนทำนะคะ แล้วก็คนทานนะคะ สุดยอดเลย ว่ากันว่าบัวนั้นมีสี่เหล่า บัวที่โผล่พ้นน้ำ บัวที่ปริ่มน้ำ บัวที่อยู่ในน้ำ และบัวที่อยู่ในโคลนตม แต่ไม่ว่าบัวไหนๆก็สู้บัวลอยวันนี้ไม่ได้จ้า อร่อยสุดๆไปเลย แนะนำให้ลองทำทานเล่นอยู่ที่บ้านนี่ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ บวกกับของหวานร้อนๆ โคตรร้อนไปเลยค่ะทุกคน แต่มันอร่อยอะเนาะ ของมันต้องมีติดบ้านแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วิถีหนีเที่ยว Chulee สวัสดีค่ะ